วันนี้เราจะมาถวายพระแก้วนั่นเองนะจ๊ะสัตหีบ
สัตหีบเช้าตรู่
เอาวางบนผ้าเลยสองคนช่วยกันเอาสาธุโยม
เราถวายพระเสร็จแล้วถึงเวลาลุ้นโชคของหนูแล้ว ดูข้างหลัง
ห้าคนนี้มีใครเคยมีรางวัลที่หนึ่งไหมคะ
นี่
รางวัลที่สองแผงไหนคะ
ที่สอง
อ๋ออันนี้สองก็สองอันนี้สอง
จ้า
เดี๋ยวให้น้องเขาเลือกก่อนครับผมจะเอาเลขที่เขาไม่เอาผมจะเอาเลขที่เขาไม่เอา
อุ้ยเขาขิงกันแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวเขาไม่ได้เลขที่เขาชอบ
อ่า
อยากให้หนูได้เลขที่ชอบก่อนไง
เราชอบแสดงเป็นพระเอกอะพีทแล้วบุ๋มก็เป็นตัวร้ายตลอดอะเห็นปะ
แล้วผมอยากเป็นนางเอกไหมครับ
ไม่อยากเป็นค่ะเป็นนางเอกมันยากเป็นนางเอกมันยาก แอร์ที่นี่ดุมากเลยอะ
ทำไมอะ
ชอบบงการ
รบกวนไม่ส่งเสียงดังผู้โดยสารนะคะ
อย่ามาสู่รู้ค่ะ
ไล่ไล่ไป
อ่ะค่ะอืมอร่อยไหมคะทานน้ำเยอะๆนะคะทานสิคะทานผักด้วยค่ะพี่พีคะอย่าทำหน้าตกใจสิคะปกติ
เอาทุกอย่างเทมากองลง